ซอครับผมสั่งของเลยครับเอาตู้โหลด24ช่อง1ใบแล้วก็เต้ารับคู่อวตาร on A 12ตัวนะครับ
ได้รอสักครู่นะ อ่ะนี่ ช่างมีแอปช่างไฟชไนเดอร์ยัง
แอปอะไรเหรอครับซอ
อ่ะนี่เอาใบปลิวลองไปศึกษาดู แค่สแกน QR code สะสมคะแนนก็สามารถแลกเงินคืนได้แล้ว
โอ้โหได้เงินคืนด้วยเหรอครับซอ
ใช่ แค่กรอกประวัติส่วนบุคคลครบก็จะได้คืนละ 50 คะแนน
โอ้โหขอบคุณมากนะครับซอแต่เดี๋ยวผมรีบไปทำงานก่อนเดี๋ยวเที่ยงผมลองทำดูครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แม่ เสร็จเรียบร้อยแม่ติดตั้งก็ง่าย เฮ้ยเที่ยงแล้วกินข้าวดีกว่า ซอบอกว่าโหลดแอปแล้วได้เงินคืนว่ะ
ดาวน์โหลดง่ายๆ เพียงสแกน QR Code หรือค้นหาแอปช่างไฟชไนเดอร์ทั้งระบบ iOS และ Android ลงทะเบียน กรอกข้อมูลยืนยันตัวตนรับเลย 50 คะแนน สะสมคะแนนยกระดับสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษมากมาย
โหนี่แค่กรอกข้อมูลส่วนตัวยืนยันก็ได้50คะแนนแล้วเหรอเนี่ยโอ้ วิธีการสแกนปั๊บรับเลย ขูด QR code สแกน QR code แล้วก็กดยืนยัน รออนุมัติหมดเวลาพอดี ทำงานต่อก่อนดีกว่า ถึงบ้านสักที เมื่อตอนเที่ยงยังดูแอปไม่หมดเลย โอ้โห กิจกรรมเยอะแยะเลยแฮะ เฮ้ย แค่ดูวิดีโอก็ได้คะแนนด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหดีจริงๆอาบน้ำนอนดีกว่า อุ้ย ดีจังวันเสาร์ แม่ ไหนขูดดูก่อนสิ วันนี้จะได้สักกี่คะแนน โอ้โหดีจังแค่วันเดียวยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยโอ้โหได้คะแนนเพิ่มอีกแล้วเหรอเนี่ย ได้160คะแนนมาจากไหนเนี่ย ดูสิ อ๋ออัปเดตโปรไฟล์ได้50โอ้โห ได้เพิ่มอีก50จากการสแกนครั้งแรก ดูซิได้100คะแนนชิวๆ ไหนดูซิแลกรางวัลอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โห Schneider ของรางวัลเขาเยอะจริงๆนะเนี่ย มีทั้งแลกเสื้อ โอ้โหแลกเงินเข้าทรูมันนี่ได้อีกด้วย แม่ เช้าแบบนี้ หาเงินกินกาแฟดีกว่าเดี๋ยวแลกเงินเข้าทรูมันนี่เลยแล้วกัน โอ้โหแอปช่างไฟนี่เขาดีจริงๆโหลดปุ๊บได้กาแฟกินปั๊บเลยแม่เยี่ยมจริง ดาวน์โหลดแอปช่างไฟ Schneider ได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line Official Account Schneider Life Is On หรือโทร 063 824 804